บ้านของกระรอกน้อย ที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีหมีเมฆาตัวใหญ่ใจดี เขาชอบสร้างบ้านหลังโตที่สุดในป่า กระรอกน้อยเห็นหมีเมฆาสร้างบ้านก็รู้สึกทึ่งมาก โอ้โห บ้านอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ กระรอกน้อยอยากมีบ้านใหญ่แบบหมีเมฆาบ้าง เขาจึงเริ่มขนกิ่งไม้และใบไม้กองโตมาสร้างบ้านของตัวเอง แต่บ้านของกระรอกน้อยที่สร้างเลียนแบบหมีเมฆากลับใหญ่เกินไปสำหรับเขา แถมยังไม่แข็งแรงอีกด้วย บางทีบ้านหลังเล็กๆ ที่พอดีกับตัวเราก็ดีที่สุดแล้ว กระรอกน้อยคิดได้ และเริ่มสร้างบ้านหลังใหม่ที่น่ารักและอบอุ่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง หมายถึง การทำตามอย่างผู้อื่น โดยไม่พิจารณาความสามารถหรือฐานะของตนเอง อาจทำให้เกิดความเดือดร้อนได้